ก็เอาบักม่วงเป็นสรณะแล้วบ่ทุกมื้อนี้ <laughs> เอาบักม่วงเป็นสรณะ เป็นที่เพิ่งไปแล้ว ว่าแม่นเอาอีหลีก็บ่แม่นตั่วนี้ 7 มื้อ มีวันพระที่หนึ่งก็ 7 มื้อก็เฮ็ดให้มันเรียบร้อยไปหั้นแหล้ว มันก็มานั่งเวียนอยู่นี่เดะล่ะเนาะ สิไปอยู่หม้องอื่นมันก็บ่ไป แมวก็ดี ถ้าเกิดเห็นกันมาไล่กวดกัน โอ้ย จักสิว่าจั่งใด ไปตำขากล้องเขาล้ม มันบ่ได้ไลฟ์สดให้ญาติธรรมทางบ้านได้เห็นเด้บาด มาแล้วก็อยู่นอน สงบเสงี่ยม รู้จักบุญจักบาป สมเป็นแมววัดมันก็ไคอยู่ ยามพระสิเทศน์จักมาแต่ไส แล่นไล่กัน พวกอยู่เทิงหลังคาก็ไล่พวกอยู่เทิงหลังคา <laughs> อุปกรณ์แต่ละชิ้นแต่ละอันนี่ โอ้ ถ้าเราบ่มีผู้อยู่เบื้องหลังสนับสนุนเนี่ย บ่สามารถสิมีอุปกรณ์เทคโนโลยีมวลหมู่นี้มาถ่ายทอดสดให้ญาติธรรมได้ฟังเทศน์ฟังธรรม ผู้อยู่เบื้องหลัง สนับสนุนด้านอุปกรณ์ เป็นกล้อง เป็นโน่นนั่นนี่ก็ จั่งว่าพยายามรักษาทะนุถนอมให้มันใช้งานได้นานๆ เลี้ยงเห็นผลประโยชน์ ฝึกลูกฝึกหลานเด็กเล็กเด็กน้อย เฮ็ดเป็น นานทีปีหนได้ใช้งานทีหนึ่ง มื้อนี้ก็พากันมาเฮ็ดเอกสาร ว่าเฮ็ดป้ายโปสเตอร์ออกให้แหน่ พอได้ให้เขาเอาไปโพสต์ชักชวนญาติธรรม ก็บ่แล้วซ้ำ มิดซีรีส์ <laughs> พวกพวกนี้มันบ่มีอิทธิบาทสี่ในการทำงาน มันก็บ่ประสบผลสำเร็จนะ งานการบ่แล้วก็วางธุระ ทอดธุระ เป็นคนวางเฉย ทอดธุระ บ่ขมักเขม้น รีบเฮ็ดให้มันแล้ว ทำให้มันแล้ว บ่ว่าทั้งโลกทั้งธรรมแล้ว ถ้าขาดอิทธิบาทสี่แล้ว ไปบ่ถึงฝั่งฝันนะ ชีวิตเราก็โตขึ้นไปเรื่อย บ่ฝึกไว้แต่ยามอายุยังน้อย มีโอกาสฝึกไว้ บ่ฝึก บ่รู้จักเอาธรรมะมาใช้ในชีวิตของเรานั่นนะ คนที่เขาประสบผลสำเร็จ โอ้ย ธรรมดาเด้ <laughs> โอ้ มันก็กวนของมันคือกันเว้ย <laughs> แมวแต่ละตัวเนี่ย มันไล่ทีละ ไล่กันตำผักตูทีละ นั่น เห็นบ่ กูนี่ละ มันย้านเฮาบ่รู้จักว่ามันเป็นตัวไล่นะ ตำแล้วฮ้องแมวขึ้นพร้อม ประกาศศักดาเจ้าของพร้อม พวกขยันเอาแมวมาปล่อยวัดก็ขยันเอามาปล่อย จักสิว่าจั่งใด คิดเห็นคำเทศน์หลวงปู่ใหญ่เพิ่นว่า เขาตัดถนนเข้าไปหนองป่าพง เทคอนกรีต เทยางบักตอย เฮ็ดถนนดีเรียบร้อย ระวังเด้อบาดนี้เพิ่นว่า ถนนมันดีนี่ โจรขโมยมันก็มานำถนนนี่เด้อบาดนี้ เพิ่นว่า <laughs> โอ้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ จักแม่นเพิ่นเว้าอิหยัง เพิ่นเว้ามาน่ะมันแม่น แต่ก่อนเฮาบ่มีถนนเส้นหน้าวัด เพราะเขาบ่ทันได้พัฒนาขึ้นมา รถราก็บ่หลาย ถนนก็มาสุดแต่อยู่หม่องวัดนี้เท่านั้นนะ ไปทางพุ้นก็บ่ได้ ก็บ่ค่อยมีคนเอาหมาเอาแมวมาปล่อยที่มันมา มันก็เห็นเดี๋ยวมันเข้าได้ทางเดียว ทุกมื้อนี้ถนนมันดีบาด จักรถไผแต่รถไผขวักไขว่ไปเบิด ยามชั่วโมงเร่งด่วน ยามเช้ายามค่ำเลิกงาน ปึ๊ดปัดปึ๊ดปัด เดี๋ยวนี้ไคแน่ เด็กน้อยมันก็จักความขึ้น บ่ได้ฟังเสียงแอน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 มันอีกอะนะ จักความขึ้น เตือนกันบอกกันมันก็ระวังนี่ก็ถือว่าเขาฟังความเกรงใจอยู่นั่นนะ แต่ก่อนเขาบ่รู้จัก เฮาบอกเฮาเตือนไปแล้วเขาก็เซาเฮ็ด แต่เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยได้ยินในนำบ้านนำเมือง โอ้ย แต่ก่อนเส้นโนนม่วงก็ธรรมดาบ่ จักเพิ่นกินข้าวแลงบ่แซ่บ บิดมอเตอร์ไซค์อยู่เรือนกินกับข้าวแลงก็ปานนั้น <laughs> แอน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 อยู่ ดังลั่นทุ่งอยู่ คนมันหลายขึ้นเด้ทุกมื้อนี้ แต่ก่อนงัวควายถูกลักจากคอกจากใต้ถุนบ้าน ตีขอ ตีกะลอ ส่งข่าวกันนำฮอยมัน ไปสุดอยู่บ้านใดก็หานำป่านำดอนนำหมู่นั้น คุมื้อนี้นำบ่ได้แล้ว <laughs> มันบ่จูงย่างคือเก่าที่มันเอาขึ้นรถไป <laughs> เห็นบ่บ้านเฮา มอเตอร์ไซค์หายอยู่หน้าบ้าน หายอยู่หน้าเรือนนั่น จับบ่ได้จักคน เห็นบ่ ถนนมันดี จักมันขี่ไปทางใดแหน่ ไล่กวดกันกระชั้นชิด มันก็ยังหนีพ้นหนีหวิดอีกอยู่นะ ก็เก่งของมันคือกัน เก่งจนได้เป็นโจรเป็นขโมยแล้ววะ คนธรรมดาคือหมู่เฮาสิได้เป็นได้บ่ ตำแหน่งมันต้องมีฝีมือนะ ทางฝ่ายบ้านเมืองคือกัน ก็ต้องไปเรียนเด้ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ต้องไปเรียนกัน ถ้าเริ่มต้นจากพลตำรวจก็เรียนกันมาปี 2 ปี ติดสิบตรีออกมา สิบเอกออกมา ติดนายร้อยห้อยกวีก็พุ้นแหล้ว เรียน 5 ปี 6 ปีพุ้นแหล้วบาด ออกมาทำงานได้ พวกหัวขโมยนี่มันก็เรียนมาแต่เป็นเด็กน้อยพุ้นแหล้ว <laughs> แต่เป็นนักเรียนพุ้นติ เอาประสบการณ์ เป็นเด็กน้อยนักเรียนก็ลักดินสอหมู่ ลักกระดานดำหมู่ <laughs> ลักสมุดหมู่ไปจั่งซั้นนะ มาเฮือนก็ลักจอกๆแก๊กๆนำเฮือนนำซานนะ สร้างประสบการณ์ให้กับเจ้าของ ใหญ่ขึ้นมาว่าลักของมูลค่ามากขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วบาด นิสัยมันสั่งสมไว้ สั่งสมมันสั่งสมทางด้านความชั่วนั่นนะ อ้าว เขาบ่มีขโมยก็สิบ่มีตำรวจเนาะ จักสิว่าจั่งใดมันของคู่กัน มีกลางคืนก็มีกลางวัน ถ้าตะวันบ่ตกดิน เฮาก็บ่มีโอกาสได้เห็นแสงเงินแสงทอง เบื้องบูรพาฝั่งตะวันออกแล้ว สิมีโอกาสได้ชื่นชมตีนฟ้าเปิดแสงสี แสงงามตา บ่มีโอกาสได้เห็นนั่นนะ เห็นความดีในความขี้ฮ้ายนั่นนะ ของคู่กัน คือจั่งหลวงปู่เพิ่นไปเทศน์ จักแต่กี้เขาเอามาบันทึกไว้เป็นอยู่ในโทรศัพท์ จักหายไปไส มันไปเมืองนอกนะ เขาบันทึกไว้ เพิ่นเว้าสนทนาธรรม มีผู้แปล ลูกศิษย์เพิ่นแปล เพิ่นเทศน์บอกไปแล้ว ทำไมประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ ถึงมีขโมย <laughs> ก็ถามเพิ่น ขโมยมันเป็นคน มันไม่ใช่พุทธ นะ <laughs> แม่นความเพิ่น อ้อ คำตอบของหลวงปู่นี่มันเด็ดขาดนะ ฟังเข้าใจง่าย ศาสนาพุทธนี่บ่แม่นผู้ใดผู้หนึ่งเด้ แม้แต่องค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพิ่นเป็นผู้ค้นพบ เป็นผู้ค้นคว้า เป็นผู้ฮู้ก่อนหมู่ เพิ่นก็ยังประกาศบอกว่าเพิ่นบ่แม่นเจ้าของศาสนาเด้ เฮาอย่าบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นเจ้าของศาสนาเด้ จิตใจเพิ่นบ่ได้ผูกมัดรัดตรึงเอาอิหยังนั่นนะ เพิ่นบอกว่ามันมีอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว กฎไตรลักษณ์ ความบ่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความเปลี่ยนแปลงของมวลหมู่นี้ มันมีอยู่ก่อนหน้าเพิ่นแล้ว เพิ่นสิเกิด บ่เกิดก็ตาม บุคคลคือเพิ่นสิเกิด บ่เกิดก็ตาม สิ่งเหล่านี้มันมีอยู่แล้ว เพิ่นบอก ตถาคตเป็นเพียงแค่ผู้มาค้นพบซื่อๆ เพิ่นบอก เห็นบ่ นี่คือผู้ปล่อยวางอีหลีนะ บ่ได้ว่าเป็นของเจ้าของนั่นนะ อธิบายให้คนเข้าใจได้ง่ายว่าของมันมีอยู่แล้วนะ แม่นเพิ่นดับขันธ์ตายจากเฮาไป มันก็ยังอยู่คือเก่ามัน แต่ว่าเฮาสิเอาใจใส่บ่เท่านั้นล่ะ บ่คือสมัยทุกมื้อนี้เด้ น่าอายนะ คณาจารย์เขียนหนังสือมาก็มีลิขสิทธิ์กำกับ บางกลุ่มบางพวกก็ประกาศตนเป็นเจ้าของตำรา บ่ไปเห็นเจตนาอันบริสุทธิ์ขององค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ เพิ่นเปรียบชั้นของธรรมะไว้ เปลือกนอก กะพี้ แล้วก็แก่นต้นไม้ มันอยู่นำกันได้ ต่างชื่อ ต่างสมมุติ แต่ว่ามีจุดหมายอันเดียวกัน คือให้กกไม้ยืนหยัดอยู่ได้นั่นนะ เปลือกนอกก็หุ้มตัวกะพี้ไว้ กะพี้ก็หุ้มแก่นชุ่มน้ำไว้นะ ต้นไม้บางชนิดก็อาศัยเปลือกนี่เด้ เป็นตัวปรุงอาหาร เลี้ยงใบ เลี้ยงราก เลี้ยงลำต้น อย่างต้นไม้ที่มีเปลือกผิวเป็นสีเขียวจั่งซี้เป็นต้น สามารถปรุงอาหารแต่งอาหารเลี้ยงต้นไม้ได้ คือกันกับพุทธศาสนานี่ ผู้อยู่เปลือกนอกนะ แต่ผู้หลงอยู่ในพิธีต่างๆ นั่นติ หลงอยู่ในตำราในคัมภีร์ต่างๆ อวดอ้างกันอยู่ส่ำนี่ หลงอยู่เปลือกนอก ผู้หลุดเข้าไปในคัมภีร์บาด เข้าไปเรียนไปศึกษาไปปฏิบัติ ก็ไปติดอยู่หั่น ยึดกันอยู่หั่น อยู่กับคัมภีร์ บ่ทะลุเข้าไปหาแก่นของมันนะ ก็ไปอวดอ้างกันอยู่หั่น หลงบาด คือคนบ่เป็นช่าง เข้าป่าไป ไปตัดเอาต้นไม้ เห็นมันงาม โอ้ ตัดเอากันนะ ตัดก็ตัดง่าย แบกออกมาพ้นป่า แล้วมาเฮ็ดเสาบ้าน เอามาเฮ็ดเสาบ้าน ย่างกายช่างมาบาด ย่างกายช่างมา ช่างถามว่าเจ้าสิเอาต้นไม้ไปหยังเนาะ ไปเฮ็ดเสา ช่างก็เลยขำอยู่ในใจนะ สิเอาไม้เนื้ออ่อนไปเฮ็ดเสาจั่งใด บ่รู้จักติล่ะ ว่าแต่ไม้ยังก็ได้เฮ็ดเสาเป็นเสาได้เบิดนั่นนะ เอาไปมันบ่แม่นนั่นนะ เฮาคือกันผู้มื้อ ผู้อยู่กับพี่ ผู้อยู่เปลือกนอก ก็บ่รู้จักนั่นนะ ปวดอ้างกันอยู่หั่น ว่าแต่เจ้าของมีธรรม เข้าถึงแก่นมันแล้ว แต่มันบ่แม่น ยังเป็นบ้า โง่งมงายอยู่ก็บ่รู้จักว่าเจ้าของเป็น หม่องใดล่ะมันเป็นบ้า หม่องใดมันบ่ถึง หม่องเฮามาทะเลาะกันนี่แหล้ว อวดอ้างจั่งซี้ ทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องคุณธรรมติ คือเคยบอกให้ฟังอยู่ ธรรมของพระพุทธเจ้านั่น หม่องใดทะเลาะกันนั่นบ่มีธรรมะเด้ นี่หม่องใดบ่มีธรรมะ ในหัวใจนั่นติบ่มีธรรมะ ถ้าในหัวใจมีธรรมะ บ่ทะเลาะ บ่อวดอ้าง บ่ข่มกันเด้ ธรรมของพระพุทธเจ้ามันเป็นไปเพื่อทิศทางเดียวกันตั๊ว เว้าเรื่องศีลก็ไปนำกัน เว้าเรื่องภาวนาปัญญาก็ไปนำกัน สาวกของพระพุทธเจ้าคือกัน ผู้ใดสิแสดงธรรมอยู่แคว้นใดทิศใดก็ตาม บ่เป็นไปเพื่อขัดแย้งกันนั่นนะ เป็นไปเพื่อทิศทางเดียวกันนั่นนะ เนี่ยสำคัญ เฮามันขัดแย้งกัน <laughs> จะบอกในเรื่องการปฏิบัติ ขัดกันเอาเป็นเอาตาย เถียงกันหน้าดำคร่ำเครียดแล้วว่าซั่นซะ อาจารย์ข่อยอาจารย์เจ้า ครูข่อยครูเจ้า ของเจ้าบ่แม่น ของข่อยจั่งแม่น ของเจ้าบ่แม่น ของข่อยจั่งแม่นนะ ข่อยสิเอาแต่ธรรมะจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าเท่านั้น สาวกทั้งหลายคณาจารย์อื่นข่อยสิบ่เอาจั่งซี้นะ จักคู่มื้อเพิ่นนั่งฟังธรรมะจากไผบาด อาจารย์เพิ่นจักเป็นสาวกรุ่นใดบุนี่ รุ่นอนุพุทธะ หรือว่ารุ่นคณาจารย์ หรือว่ารุ่นฎีกาจารย์ หรือว่ารุ่นคณาจารย์ หรือว่ารุ่นถัดๆ มาจนนับเชื้อราชพระวงศ์บ่ได้ นับเชื้อศากยบุตรบ่ได้ก็บ่จัก ทำนองนี้เป็นต้นนั่นน่ะ คือกันเฮาก็มักอวดอ้างนี่ล่ะ เห็นบ่ เฮาเฮ็ดวัดก็ติดในประเพณี มาวัดหันหลังศาลา หันหลังโบสถ์ใส่หน้าวัด ไทบ้านบ่ยอม ญาติโยมบ่ยอมเด้ล่ะ วัดเพิ่นหันไปทางตะวันตก บ่ได้เด้ หันโบสถ์ไปทางตะวันตกบ่ได้เด้ หันหน้าศาลาไปทางตะวันตกบ่ได้เด้ หันไปตะวันออกนะ แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้ยังหันไปตะวันออก อยากสิถามเพิ่นอยู่ว่า เจ้าไปเห็นเพิ่นนั่งตรัสรู้อยู่บ่ <laughs> ข้อยไปเห็นมาแล้วเด้นี่ หม่องเพิ่นนั่งตรัสรู้ที่เขาพาไปเบิ่งนั่นก็บ่แม่นต้นโพธิ์ซ้ำ เป็นต้นไทรซ้ำ อยู่อุรุเวลาเสนานิคม บ้านของนางสุชาดานะ จักมันแม่นเป็นต้นเก่าดั้งเดิมหรือบ่ เห็นแต่เขาบอกให้ผู้นำเที่ยวเขาบอกให้ฟังนะ บอกให้ฟัง อธิบายให้ฟังนี่แหละ หม่องนางสุชาดาเพิ่นมาถวายข้าวมธุปายาส พระโพธิสัตว์ อันแรกก็อธิษฐานลอยถาด แม่น้ำเนรัญชราก็พรรณนาไว้ในพระไตรปิฎกนั่น มันอุดมสมบูรณ์เลย บ่ต่างจากแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ คนอาศัยหาอยู่หากิน ทั้งบริโภค ทั้งอุปโภค ทั้งใช้เป็นเส้นทางสัญจรไปมาหากันนะ ยุคคุมื้อมีแต่ทรายเด้ บ่มีน้ำเลย <laughs> มีแต่ทราย ไปรุ่นน่ะ โอ้ย รถแล่นแต่เช้าแน่ ออกจากเจดีย์เมืองคยา รัฐพิหาร เขาสิพาไปกรุงราชคฤห์ ออกแต่เช้าแน่ บ่ทันแจ้งคัก พอสิเหลียวเห็นคนคุมุมขมิม แขกมันบ่มีส้วม นั่งขี้อยู่นำหมู่นั้น คุมุคิมิอยู่ <laughs> นะ เฮาก็ต้องเบิ่งองค์ประกอบหลายอย่างกันเด้ เชื่อก็ต้องเชื่อมีเหตุมีผลของมัน ความสวยงาม ความเป็นไปได้ของวัดวาอาราม ถ้าเฮาไปหันหลังศาลา หันหลังโบสถ์ ใส่ประตูหน้าวัด มันสิมีความสวยงามเนาะ มันบ่เปิดเผยเนาะ คนสิไปได้สถานที่เหมาะควรเฮ็ดเสนาสนะ วางแปลนวัดได้งาม โอ้ บุญเก่าเพิ่นบ่ธรรมดาเด้ ยกตัวอย่าง อย่างวัดหนองป่าโพงจั่งซี้ เห็นบ่ บุญเก่าเพิ่นนี่บ่ธรรมดาแล้วนะ เพิ่นจั่งได้สถานที่ที่เหมาะสม เป็นบรมมุนียสถาน เหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติ เป็นสถานที่สร้างพระอริยเจ้า พ่อแม่ครูอาจารย์ พระมหาเถระ เกิดขึ้นย้อนธรรมวินัย ย้อนคำสอนขององค์หลวงปู่ใหญ่เพิ่น เฮ็ดให้เฮาได้ปฏิบัติตามเท่าอยู่คู่มื้อนี้ โอ้ บ่แม่นสิได้เลิกกลางคันซะบ่เฮานี่ แมง โอ้ เทศน์มื้อนี้เขาคือศรัทธาหลายแท้นะ แมงไม้แมงเม่าก็มา ขอข้าจงฟังธรรมด้วยเถิด <laughs> มาฟังธรรม ส่ำกันกับครูบาอาจารย์ไปสวดมนต์อยู่ในป่ายามจาริกธุดงค์ไปเนาะ ยามค่ำมาสวดมนต์ เทวดาที่อาศัยอยู่ในรุกขมูลน่ะนะ อยู่นำต้นไม้นั่น ลูกไห้ก็จองอแงบอก เงียบเถอะลูก เงียบเถอะ แม่จะฟังเสียงสวดมนต์ หลายปีดีลักมาบ่เคยได้ยิน เงียบเถอะลูก เงียบเถอะลูก นั่นนะ ธรรมดาบ่จะว่า ก็บ่เคยได้ฟังเสียงสวดมนต์ มื้อนี้คือกันผู้ฟังอยู่ทางบ้าน ถ้าได้ลงกะทันหันก็เข้าใจว่าศรัทธาจากแมลงเม่านี่พรั่งพร้อมแฮงแต่ได้เดียวนี่ ปีบโฮแซวอยู่ไห้ก็เขาเบิ่งคอนเสิร์ตซูเปอร์สตาร์พุ้นเด้อว่าซั่นซะ เอา จักสิว่าจั่งใด เฮาวัดบ้านนอกชนบทต้องสู้กับอุปสรรคโน่นนี่หลายอย่างนั่นล่ะ แมงเม่าก็ไคกว่าแมงเผิ้งแมงต่ออยู่ดอก มันตอดมันกัดบ่เป็นน่ะนะ เบิ่งมันไปนะ มันก็อยู่คู่กันไปจั่งซั้น ปีนี้ก็ว่าสิบ่ได้รับนาค สุขภาพร่างกายเจ้าของบ่แข็งแรง ย้านบกพร่องเรื่องความเป็นครูเป็นอาจารย์ ก็คิดเห็นลูกหลานใหญ่อยู่กับนี่ พ่อแม่ก็ซอยงานอยู่นี่ หมอก็ตั้งใจ ก็เลย เอา บวชก็บวชนั่นนะ คอยเบิ่งกันไป ก็สิรับเท่านี้ล่ะ บ่รับหลายกว่านี้หรอก ปีต่อไปสุขภาพแข็งแรงก็จั่งค่อยว่ากันใหม่นะ ถ้ารับเขามาบวชแล้ว เฮาบ่บอกบ่สอน บ่พาฮู้พาเรียน มันก็บกพร่องด้านหน้าที่นะ เฮาก็จักสิอยู่ได้จักมื้อจักเดือนก็บ่จักคือกันนั่นล่ะ แต่ว่าความตั้งใจมันก็ตั้งใจไว้แล้วล่ะ ลมสุดท้ายมันสิเบิดนี่ มันสิเป็นจั่งใด ก็บ่ฮู้จักนำมันนะ พิจารณาไป มื้ออื่นก็ตื่นมาให้มันทัน บิณฑบาต ต่อไปมื้อต่อไปก็สิได้พาออกหัดบิณฑบาตไป หัดห่มผ้าห่มแพร อยู่ไปซะก่อนจัก 3 มื้อนะ จั่งค่อยฝึกฝนอบรมให้กัน เอ้า มันปัดมันกวาดยากเด้ บาดแต่ปีกแมงเม่ามา มันสิหลายขึ้นเรื่อยเนาะ ขออภัยผู้ฟังทางบ้านเด้อ หมอลำผู้ชายแพ้หมอลำผู้หญิง สิได้โตนฮ้านจุดเอามานี่ <laughs> ต่อกรกันบ่ได้แล้วนะ ให้เฮาฮู้จักว่าก็ตอนนี้กำลังสู้กับแมงเม่าอยู่ ได้ลองสู้ไปเบิ่ง สิได้จักพักจักฮู้ เขาก็มาหลายขึ้นหลายขึ้นเรื่อย บ่ต่างจากผู้คนทั้งหลาย บินตอมหลงใหลอยู่ในกามคุณทั้งห้าเด้ มันสวยงามตัวรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็ได้ ผู้คนทั้งหลายก็จึงตอมเข้าไป พอตอมเข้าไปแล้วก็สิ้นเนื้อประดาตัว เอาชีวิตบ่รอดก็มีนะ เป็นจั่งซั้นนะ เป็นแมงเม่าก็เป็นคติธรรมให้เฮาได้ฉุกคิดคือกันนั่นล่ะ จักสิว่าจั่งใด เอาส่ำนี้ละมื้อนี้